สวัสดีครับ ผม FilmThompson ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม ทวี Antarctica 88 ครับผม Hell Yeah ซึ่งเกมนี้ครับผมเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอด Survival Horror นะครับผมนะฮะ คือว่า Horror อย่างนี้แน่นอนว่าเป็นเกมแบบผีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ดูว่ามันจะ Horror ยังไงนะครับผมก็ต้องไปดูในตัวเกมกันนะฮะคำแนะนำครับผมเกมนี้ครับต้องใส่หูฟังเล่นด้วยครับผม แต่ว่าผมไม่สามารถใส่ได้เพราะว่าใส่ไปแล้วเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับผมนี่แต่เสียงผมคนเดียว เอาละมาเริ่มเล่นเกมใหม่เลยเมื่อกี้ผมไปทดสอบเล่นมา โอเค โอเคอันนี้ก็ปรับคุณภาพนะผมแล้วก็ปรับโหมดการเล่นนะ มีผีง่ายปกติยากกับขีดสุดเลยนะฮะ โอเค ถ้าง่ายนี่ก็จำนวนศัตรูน้อยลงศัตรูเคลื่อนที่ช้า คุณภาพสุขภาพมากมาย กระสุนไม่จำกัดนะผมกระสุนจะ แล้วก็ปกติครับผมคือศัตรูปกติปริมาณสุขภาพโดยเฉลี่ย จำนวนกระสุนหน่วยเฉลี่ยโอเค เอาอ่ะปกติแล้วกันเนาะคือไม่ง่ายเกินไปไม่ยากเกินไปปกติแล้วกันเนาะจะได้แฟร์ๆกัน ไป เอาละนี่ก็จะมีอยู่ประมาณแปดตอนนะผมโอเคครับเปิดมาก็มีฉาก cutscene นะครับผม ตัวเราเป็นใครก็ยังไม่รู้ตื่นขึ้นมาที่ไหนก็ยังก็ไม่รู้เช่นกัน นี่มุมมอง first person ครับผมมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะโอเคก่อนเริ่มแรกก็ต้องเข้าใจระบบการเล่นก่อน โอเคเดินตรงนี้อันนี้ใครนั่งยองกดทีนึงคือยืนกระโดดกระโดดโอเค แล้วก็ตัวเกมเป็นภาษาไทยนะอ่าผมบอกไปก่อน เอาละหยิบปืนลูกซองนะครับผม เอ็ด เค นี่มัน เอ็ม พี หนึ่งสามสาม Super Shotgun ลูกลูกซองปาพิชั่น โอเคแล้วก็หยิบกล่องนี้มากูจำได้เคยเห็นในตอนเคยเห็นในเกมมาสักเคยเห็นเกมตัวนี้มาสักพักแล้วก็พอจำอะไรได้บ้าง เอาละแล้วก็ปีนขึ้นไปข้างบนก่อนจะไปก็ต้องยิงนั่นก่อนปาบก็ให้โอเคมีทั้งหมดหกนัดนะผมมีทั้งหมดหกนัดตอนนี้เราเสียไปหนึ่งนัดเหลือห้านัดละ ต้องประหยัดกระสุนเข้าไว้ โอเค ลงไปปืบเข้าให้เอาละ ลุกขึ้นไปต่อ จำได้ต้องไปทางนี้ มี cutscene มีตัวอะไรก็ไม่รู้กำลังคลานมา อย่างกับเพออย่างกับเพอร์มิเตอร์ ใจโอ้โหเกือบไปละ <laughs> เสียไปหนึ่งนัดโอเคต้องประหยัดลูกกระสุนเข้าไว้คือต้องยิงโดนจังๆอ่ะถึงจะตายนะ โอเค ตรงนี้ไปได้ไหมพยายามสำรวจดู อาจจะมีเสียงอะไรเข้ามาขออภัยด้วยครับผม บอกเลยว่าก่อนเริ่มคลิปเนี่ยคือแบบอุปสรรคเยอะมาก ทั้งคนมาขัดทั้งอะไรอย่างงี้ <laughs> กว่าจะได้อัดก็อีกก็อีกสักพัก ตอนนี้ก็ได้อัดละ ถือว่าดี เอาละก็มีมินิเกม ให้เราผ่านไปนั่นคือการกระโดด ดูเหมือนว่าฉันต้องกระโดดข้ามไปแน่นอนครับ จะเดินไปได้ไงครับ สภาพนี้ อุ้ย อ่า อุ้ย อืม easy อือง่ายง่าย อุ้ยเชื่อ แค่นี้เองไม่เห็นจะยากเลย แค่นี้แหละไม่ยากไม่น่ายาก เอาละ มีไหม ไม่มีนะ ไปต่อละ ติดก็ก้มครับ โอเค ไม่น่ามี อุ้ย ไกลๆแวบๆ เข้ามาใกล้ เข้ามาใกล้ เข้ามาใกล้ๆสิ <laughs> ต้องการจังหวะลิงให้ดี มีไหม ไม้หนึ่งตัววะ โอเค มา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  อุ้ย พลาด พลาดหนึ่งนัด ชิบหายแล้ว เอ้ย นี่ไง โอเค เฮดเค สมจริงมาก ขนาดยิงมีลูก มีลูกกระสุนหล่นด้วยอะ สมจริงมากเลยอะ เอ้ย ระบบการเกม เกม ระบบการเกมนี้มันดีว่ะ โอเค เดินไป เดินไปจะสุดทาง เย้ย เย้ย เดี๋ยว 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 นี่ไง โอเค หมดแล้วจ้ะ ถ้าอยากได้กระสุนเพิ่มก็ต้องดูวิดีโอเพิ่มนะครับ ไอสัตว์เอ้ย หืม คาซีกะ เฮ้ย อันนี้ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย ชิบหาย กระสุนกูไม่มีแล้ว โอ้โห โอเค จบด่านแรกก็ต่อไปด่านที่สองด้วยกันเนาะ ไม่รีรอ ถ้าตัวเกมมันยาวไปอาจจะตัด part หรือไม่ก็ถ้าสั้นไปผมก็จะ part เดียวจบพอ ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ โอเค วันที่ สิบแปด ตุลาคม ปีพันแปด ปีพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เวลาตีห้าสี่สิบสองนาที สถานวิจัย Antarctica หนึ่ง ในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา การเดินทางของสู่วอลเลอร์เอฟเฟกต์ พ่อของฉันมีส่วนร่วมในการขุดน้ำแข็งและสำรวจอยู่ ก่อนประวัติศาสตร์ที่จะพบในสถาบันนี้ ในสถานที่นี้ สถาบันอะไรวะ หก สัปดาห์ที่ผ่านมาการเดินทางก็ได้หยุดการสื่อสาร วันนี้ฉันมาถึงทีมกู้ทีมกู้ภัยสี่คนเพื่อค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ มี story นะฮะ ย้อนกลับไปตอนนั้นฉันนึกภาพไม่ออกเลยว่ากำลังทำกำลังรออะไรกำลังรอฉันอยู่ โอเค ถ้าอ่านพลาดไงขออภัยด้วยบางทีพูดพูดไปลิ้นพันกันเดี๋ยวเลย <laughs> ต้องอ่านเร็วๆหน่อยครับผมไม่มีสคริปต์ครับ เอาละมา โอเค หาวิธีให้ร่างกายอบอุ่นนะครับผม ก็คือต้องจุดไฟไม่ใช่ <laughs> นี่นี่ต้องเปิดตู้นี้จำได้ อ่า มีชุดกันหนาวอยู่ ใส่เข้าให้ โอเค เรียบร้อยนะ ตรงนี้ก็จะมีคีย์การ์ดเก็บมาเลย หยิบคีย์การ์ดขึ้นมา ภาษารัสเซียล้วนๆเลยครับผม แต่แต่ดีมากที่ตัวเกมมีภาษาไทยให้ ผมจะบอกว่าแปลเนื้อเรื่องให้คุณผู้ชมได้ได้ฟังกัน ห้องน้ำ มีอะไรไหม จะขี้ได้ปะขี้ไม่ได้อีก <laughs> โอเค ไปต่อ นี่อะไรเอ่ย จุด save ว่ะ save ซะเลย โอเค แล้วก็ข้างล่างมีอะไรแผนที่ห้องปฏิบัติการหยิบแผนที่ขึ้นมา โอเค ไปภาษารัสเซียล้วนๆว่ะ มีรอยเท้า แสดงว่าเขาเพิ่งออกไปไม่เมื่อเมื่อไม่นานมานี้เอง โอเค เฮ้ยแจ็ค แฮร์รี่ คุณอยู่ที่ไหนนะ คนนี้ชื่ออเล็กเปล่าวะ อ่ะ เมื่อกี้อ่านชื่อนะ เอ เอ็กซ์ อะไรอย่างเงี้ย มีรอยเลือดที่ประตู น่าจะไม่ใช่เลือดปก ไม่ใช่ น่าจะไม่ปกติแล้วล่ะ ล็อกไม่ทำงานเพราะไม่มีไฟฟ้า อ้าว ไม่มีไฟฟ้าอีกเหรอ ต้องทำไงล่ะเนี่ย อืม รอยเท้า เฮ้ย ก่อนนะ เย็ดเข้ มัน มันละเอียดมากอะขนาดเราเดินแล้วมีรอยเท้าด้วย โอ้โห สมจริงจริง ต้องการอะไรบางอย่างเพื่อเปิดวาล์วอ๋อ โอเค ได้ได้ได้ แล้วนี่แหละคืออะไร ทำพยายามสำรวจดูว่ามีของอะไรให้เก็บไหมนะฮะ ตัวเกมมันจะคล้ายๆกับเอ่อ Resident Evil ภาคแปดนะครับผม แต่มันไม่แบบ horror ขนาดนั้น ไม่เหมือน มันแบบไม่แบบไม่น่ากลัวขนาดนั้น แต่ไม่แน่นะ ไม่แน่ โอเค ไปอีกวะ เราขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้ แค่ขอประกอบฉาก ตรงนี้เลยไหม ถังน้ำมัน เก็บมา หยิบกระป๋องน้ำมันขึ้นมา ทำไมต้องเรียกว่ากระป๋อง กูไม่เข้าใจ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงนี้ระเบิดได้ ดูเหมือนว่าฉันต้องระมัดระวังต่อไป ก็แง่แหละครับ กูรู้อยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องมาสอนกู กูรู้หรอกว่าถ้าโดนสะเก็ดระเบิดหรือว่าโดนอะไรอ่ะ หรือเข้าใกล้มาเกินไปอาจจะเกิดไฟไหม้อะไรอย่างงี้ได้ หรือระเบิดได้อะไรอย่างงี้ ไม่บอกกูก็รู้ <laughs> มีขวานเก็บมาได้อาวุธละ เข้าตรงนี้ จำได้จำได้ ดูตัวอย่างเกมนิดหน่อย เคาะเข้าไป เคาะทีละอันทีละอัน อ่ะ โอเค เข้ามาแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิ เอาสกีโดโบบิลอ๋อสกีโนโบบิล เอ้ย นี่ไง อ่า แกนวาล์วนะฮะ เจอละ แล้วก็มีเอกสาร วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน วันนี้เรามาถึงสถานที่ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเราถูกส่งมาที่นี่ ในช่วงกลางคืนและพายุ การเดินทางเอาชีวิตรอดอย่างน่าอัศจรรย์บนท้องถนน หลายครั้งทุกทุกทุกอย่าง ใกล้จะล่มสลาย มีเพียงวอริเออร์เท่านั้นที่รู้สถานการณ์ เราหวังเพียงว่ามันจะคุ้มค่า ฉันจะพยายามซ่อม เอ่อ สโนว์โมบิล ช่าง เอ่อ อะไรวะ นี้ทุกวัน อ๋อ น่าจะเขียนว่าซ่อมวันนี้ทุกวัน ฉันใจเย็นกับไขกระดูก อืม มีประวัติย่อเล็กน้อยเนาะ น่าจะมีไอ้ไอ้รถเนี้ยน่าจะมีความ น่าจะมีจริง ใส่เข้าไป อ่า แล้วก็ต้องการรหัสเพื่อ เอ่อ ขับขี่มันได้ น่าจะขับขี่ได้นะ โอเค ไม่น่ามีอะไรไหม ไม่มีแล้วเนาะ โอเค ไปต่อได้ เอาได้วาล์วมาแล้ว ก็ไปเปิดวาล์วเอา เออ ตัวเกมแม่งดีว่ะ ทำ ทำดีมากเลย แล้วก็ไปเปิดวาล์วตรงนี้ อ่า ทำการใส่เข้าไปหมุนวาล์วนะครับ แล้วก็ไปตรงนู้น โอเค มีอะไรไหม ปุ่มวะ กดซะเลย ค่าคือไฟฟ้าเสร็จสิ้น ทีนี้เราก็สามารถเข้าได้แล้วนะครับ เอาวะ easy ไป เราก็สามารถเข้าได้แล้ว ก็เข้าไปดูกันว่าข้างในไม่มีอะไร ต้องระวังด้วยครับผม เอาละ คีย์การ์ด หมุน เข้ามาแล้วจ้า เข้าห้องปฏิบัติการ เฮ้ย ปืน บาเรต้าก็สอง เอ็ม เอส เยสเค โอ้โห ตามปกเกมเป๊ะๆเลยว่ะ บาเรต้า โอเค อันนี้ก็อะไรเนี่ย หยิบซาว เอ่อ ไอ้ ทรานซิสเตอร์ ขึ้นมา ทรานซิสเตอร์ นะ เปิดตู้ มีอะไรไหม ไม่มี จุด save อ่ะ save ซะเลย โอเค โอเค save เสร็จสิ้น เปิดตู้ เปิดตู้ ไม่มี ไม่มีอะไรเลย โอเค ไปต่อ โอ้โห บานเปิด เดี๋ยวก่อน ขอเก็บเปิดไว้ก่อน ไว้ที่หลัง มีอะไรไหมเนี่ย มีตู้เปิด เปิดสิ หืม กระสุน เก้า มม หนึ่งนัด กล่องตัมเบอร์เลอร์ ให้กูแค่นัดเดียว เพื่อ เพื่ออะไร <laughs> เพื่ออะไร เปิด เปิด อุ้ย กระสุนอีกแล้ว เก้า มม หนึ่งนัด เฮ้ย เปิดได้เหรอ ไม่มีอะไรนี่ เปิดได้ด้วย กระสุน เก้า มม อีกแล้ว พยายามส่องไว้ สามนัดละ นี่เปิดได้ไหม เปิดได้วะ ไม่มีอะไร เปิด คุย เก้า มม หนึ่งอัน เอ็ดเค มีไหม ไม่มีนะ ตรงนี้ล่ะ โอเค ไม่น่ามีละ เคลียร์ครับ เมาส์นี่ เข้ามาเจอ เอกสาร อ่านเลย วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าสาม สองห้าสามศูนย์ เรากำลังก้าวไปข้างหน้าจากสถานที่เวล เอ่อ เวลสกอต ข้างหน้ามีความเป็นไปไม่ได้ที่ หก หกสิบแปด กิโลเมตรของน้ำแข็งและหิมะ ไปยังสถานที่ซึ่งก่อตั้งขึ้นเพียงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา มีข่าวลือว่านักวิจัยพบว่ามีอะไรบางอย่างที่น่าเหลือเชื่อ แต่ฉันสงสัยอย่างหนึ่งว่ามันคุ้มค่าที่เราจะเสียชีวิตไปไหม อืม แบบนี้นี่เอง วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถ้าแปลเป็นปีของฝรั่งก็ปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับผม หนึ่งเก้าแปดเจ็ด โอเค วิทยุสื่อสารใส่เข้าไป ดูเหมือนว่ามันขาดบางอย่างไปอีกอันนึงนะ ขาดไปอีกอันนึงว่ะ โอเค หาของก่อน มีอะไรไหม มี มีตกหล่นไหม ไม่น่ามี ขาดไปอีกอันนึงว่ะ เช็คก่อนเช็คก่อน มีไหมไม่มีนะโอเค อ้าวเปิดนี้เปิดได้เว้ย ห้องศูนย์วิจัย มีสมุดแต่เปิดไม่ได้ อ้าวนี่ไงเจออันละอ่าครบละ แล้วก็มีอะไรอีกไหมค้นตู้สิ มีแต่น้ำ มีน้ำ ตัว ไม่มีแล้วเนี่ย ไม่มีโอเคหาของ เฮ้ยกล่องเปิดได้ไหมกล่องเปิดไม่ได้ เอ่อ เปิดไม่ได้อีกโอเค เปิด ตรงนี้เราเลือกเพียบเลยว่ะกูเตรียมปืนก่อนอุ๊ยหนึ่งตัวเห็นจะจะเลยจ้า ชิบหายเอ้ยไม่ตายเย้ย เอ้ย อุ้ยชิดเคเกือบไปละ โอ้ยเสียกระสุนเป็นนัดเลย เอ้ยเอ้ยเติมไม่ได้เหรอชิบหายละต้องรอกระสุนหมดอย่างเดียวเลยวะ เอ้ยเวนเอ้ย เปิดตู้เปิดตู้ไม่มีอะไร ยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้เสียไปหลายนัดเลยโคตรเปลือง เปิดอืม กระสุนว่ะ โอเคกำมอหนึ่งนัด ตกใจเจอตัวอะไรก็ไม่รู้เห็นหางแวบๆกมม อะไรอีกไหม เอกสาร หยิบสิ กรกฎาคมวันที่สิบหกกรกฎาคม ไม่มีข้อสงสัยอีกแล้ว การก่อตัวแปลกๆที่เราพบในตัวอย่างในในน้ำแข็งนั้น เป็นรอยเอ่อเป็นร่องรอยของรูปแบบ ชีวิตที่ยังไม่ทราบทาง ทางวิทยาศาสตร์ ตัดสินใจโดยการอ่านความลับและมอสติ้ง เทรคอะไรวะเทรคเหล่านี้ไม่ไม่น้อยกว่า หกร้อย เจ็ดร้อย ล้านปี หากนำ หากสิ่งนี้ได้รับการยืนยันเราจะกลายเป็นผู้ค้นพบสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่ที่สุดบนโลก อย่าบอกว่าคือตัวที่กูยิงไปเมื่อกี้ แม่งคือหายนะเลยเหรอวะ <laughs> กูว่ามันคือหายนะเลย มึงพลาดมากที่กูที่มึงหยิบขึ้นมา โอเค ไม่มี อืมหิมะเข้า มีอะไรไหม เปิดได้เปิดเก๊ะ ก้มดูสิไม่มี กล่องเปิดไม่ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขียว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 กระสุนปืน มีอะไรอีกไหม เปิดไม่มี ก้มดูสิ ไม่มี โอเค ไม่น่ามีแล้วมั้ง โอ้ย เจอหนึ่งตัวแล้วว่ะ โอเค กลับไปที่เดิม รู้สึกกลัวๆนิดนึง แต่ไม่ถึงมากขนาดนั้น โอเค ใส่เข้าไปเลย เรียบร้อย เฮ้ย กุญแจ ทุกคน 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 การอาศาสตร์ เอ่อ เอฟโฟ พูดว่าเร่งด่วนหยุดการศึกษาในอย่างตัวอย่างนี้ ถ้านำพบสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวมาก สหายบล็อกกี้เสียชีวิต ตัวอย่างที่จะถูกทำลายทันที เพื่อป้องกันการแพร่กระจาย ฉันหยิบคีย์แคสสำหรับคลังแสงจากเอวี่ อาวุธเป็นโอกาสเดียวที่เราจะมีชีวิตต่อไป เราต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนสถานที่ถูกจำกัด โอ้ อ่านไม่ทัน กุญแจหยิบมา กุญแจสำหรับเครื่องบินหิมะ โอเค ภารกิจคือกูไปทำอะไรวะ โอเค ยังไงต่อวะเนี่ย ไปไหนต่อ ให้ออกไปใช่ไหม โอเค ออกออกออก โอ้โห อีกหนึ่งตัว มาจากไหนเยอะแยะ ระยะไกลนี้จะโดนไหมเนี่ย หนึ่งนัด รีโหลดซะ เจ็ดนัด เชียดเคหนึ่ง สองตัวเลยวะ เย้ย เอ้ย เอ้ย ถ้าขวานตีเป็นไงวะ ลองดูดิ ลองดู เอ้ย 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 ตะ เอ้ย ใช้ขวานก็ได้วะ โอเค ขวานนี่แหละดีละ มันนี่เลย เจ็ดเค หลายตัวเลยวะ หายละ โอ้โห ข้างหลังอีกหนึ่งตัว ไปอยากกระสุนเข้าไว้ โอเค ตายอยู่ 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 มึงเก็บตัวอะไรขึ้นมาวะเนี่ย ไอสัตว์เอ้ย เอ้ย กูเจ็บนะเนี่ย ไอ้ไง โอ้ ชิบหายละ เฮ้ย แผนที่เก็บมา โอเค อุ้ย หลายตัวเลยวะ มา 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 เอาปืนดีกว่าวะ ดูอยู่ไม่นิ่งเลย มันจะมาเรื่อยๆเปล่าวะเนี่ย มานี่ เฮ้ย เหลือแค่สี่นัดเก็บไปก่อน เก็บไปก่อน เอาขวานนี่แหละดีแล้ว เฮ้ย มึงอะ เดินไปไหนวะ โอ้โห เดินเข้าไง กูไปไม่ได้ เฮ้ย ให้เราทำอะไรอะ เขาจะไกลมาที่หลัง น่าจะไปที่นี่มั้ง ข้างในมีไหม ข้างในไม่มี โอเค สตาร์ท น้ำมันมีแล้ว ขับได้ โอเค ไปเลย รอดแล้วจ้ะ ต้องไปข้างหน้านู่นเหรอ โอเคไปเลย อยู่ไม่ได้แล้ว โอเค ขอแสดงความยินดีสถานที่ใหม่สัตว์ประหลาด เอ่อ วิธีการขนส่งและเรือ และเรื่องราวที่น่าทึ่งกำลังรอคุณอยู่ โอเค กลับไปที่เมนูหลัก แน่ใจหรือว่าคุณต้องการออก ความคืบหน้าทั้งหมดจะบันทึกครั้งสุดท้ายจะหายไปไหม แล้วครับ อ๋อ ต้องซื้อครับผม คือเกมนี้ต้องซื้อเนื้อเรื่องต่อว่ะ อ้าว ตังค์ไม่มี <laughs> สัตว์เอ้ย โอเค ก็แค่เล่นให้ดูแล้วกันเนาะ ไม่น่าจะมีตัด part แค่มาเล่นให้ดูเฉยๆ นี่ไง มี save สองครั้ง โอเค กับที่ไม่รู้หรอก ก็ถือว่าเป็นการเล่นรีวิวเกมนี้ให้ดูแล้วกันเนาะ ซึ่งผมไม่สามารถเล่นจบได้เพราะว่าตามต่อด่านต่อๆไปอ่ะ ให้เราเสียตังค์ครับผม ให้เราเสียตังค์ แต่เสียไม่แพงเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่า ตอนนี้ผมไม่ค่อยมีตังค์ที่จะเล่นเกมนี้สักเท่าไหร่ แต่แค่ เล่นไหมให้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 คุณผู้ชมดูนะผมว่าตัวเกมมันเป็นยังไงนะผม เอาตรงนะตัวเกมมันแม่งดีมากเลย แม่งเกมแบบว่า ยังไงอะเอาชีวิตรอดจากสัตว์ประหลาดที่น่ากลัว แล้วก็มีเรื่องราว มี story ให้อ่านอะไรประมาณเนี้ย แม่งคือเกมเอ่อ Resident Evil ดีๆนี่เอง <laughs> แล้วผมคล้ายๆคล้ายๆกันนะครับผมบอกเลยว่าใครชอบนี่ต้อง ร้องแน่ๆครับผม แต่ตัวเกมยังทำไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่นะครับผม ตัวเกมอยู่ในช่วงการพัฒนา อาจจะมี bug หรือว่า มีบทตัวละครพูดหรือว่ามีอะไรสักอย่างที่แบบว่าขัดขัดอย่างเงี้ยไม่รู้ขออภัยด้วยผมว่าตัวเกมยังสร้างไม่เสร็จนะครับ เอาละแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าครับผมสำหรับเทปนี้เพียงจบเพียงแค่นี้แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ Thank you very much yeah.
One is a job and the other's mental sickness.